สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนคลิปนี้เป็นคลิปของฮั้งเส็งเช้าบ่ายนะคะ ตัวเด่นก็คือ6กับ4ตัวกันตัวรองก็คือ3กับ1เนาะ ตัวหนังสือเรามันเอียงว่ะ6ก็6 0 6 1 6 3 6 4 6 7 6 6 6 9 4 0 4 2 4 6 4 7 4 9รูดเอาได้เลยเนาะ3ก็คือ30ถึง39กับ93ด้วยนะ1ก็1 0 1 2 1 4 1 5 1 6 1 7 1 9 3ตัวก็6 3 4 7 1 9 7 6 3 8 6 4 9 0 1ฮั้งเส็งบ่ายตัวเด่นก็คือ0กับ1ตัวกันตัวรองก็8กับ4เนาะบอลมาตอง0เลยโอ้โห3ตัวก็5 6 7 6 7 8 7 8 9 0 1 1 0 1 2 7 8 8เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทั้งเช้าทั้งบ่ายนะคะ วันนี้ของเราก็เข้าบนเข้าล่างเลยเด้อ ถูกหมดเลยวันนี้ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามนะคะอย่าลืม กดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยเด้อช่องน้ำเพชรพารวยวุ้นเส้นพารวยนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ